cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน Arduino Ethernet Shield W5100 R3 Support MEGA Uno Support for Arduino โมดูลอินเทอร์เน็ตส่งข้อมูลผ่านสาย LAN เปิดปิดไฟผ่าน Wi-Fi มือถือนะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้าบทความ สอนใช้งาน Arduino Ethernet Shield W5100 R3 Support MEGA Uno Support for Arduino โมดูลอินเทอร์เน็ตส่งข้อมูลผ่านสาย LAN เปิดปิดไฟผ่าน Wi-Fi มือถือนะครับ ก็ตัวนี้นะครับพูดง่ายๆมันก็จะเป็น shield นะฮะเป็น shield สำหรับตัวบอร์ด Arduino Uno พวก ตระกูล Uno แล้วก็ตระกูล Mega นะเป็นโมดูล shield นั่นเองนะครับที่เอาไว้สำหรับเชื่อมต่อสาย LAN อีกทีหนึ่งนะโอเคครับ ต่อมาให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงมาด้านล่างเล็กน้อยนะฮะผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานรู้ภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงมาด้านล่างเล็กน้อย ผู้ใช้งานพบกับลิงก์หนึ่งลิงก์นะฮะซึ่งเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดไฟล์ library ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปยังลิงก์นี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบกับหน้า website MediaFire ซึ่งเป็น website ที่ทางเราได้นำไฟล์ library มาฝากเอาไว้ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์ library เมื่อทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผู้ใช้งานเก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดเอาไว้ แต่ว่าถ้าผู้ใช้งานท่านไหนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองเนี่ยตั้งปลายทางของการดาวน์โหลดไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะฮะก็ถ้าในกรณีที่ผู้ใช้งานใช้เป็นเบราว์เซอร์ Chrome เหมือนกับในวิดีโอนี้นะครับ ให้ผู้ใช้งานเลือกไปที่ไอคอนรูปดาวน์โหลดที่ข้างบนกดที่เข้าไป เขาจะปรากฏตัวชื่อไฟล์ที่เราทำการดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมา ถ้าเป็นไฟล์ที่เพิ่งโหลดเสร็จจะมีคำว่าเสร็จสิ้นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดไปสักประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงก่อนเขาขึ้นเป็นตัวเลขชั่วโมงมาให้แบบนี้นะฮะแต่ว่าในที่นี้เราจะโฟกัสแค่ที่เราโหลดไปล่าสุดเนาะก็เลือกไปที่ไอคอนรูปโฟลเดอร์อยู่ข้างกดที่เข้าไปเขาจะพาเราเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้นั่นเอง เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ที่ดาวน์โหลดไว้แล้ว เราจะพบกับไฟล์หนึ่งไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ WinRAR ให้ผู้ใช้งานทำการแยกไฟล์มาได้เลยนะครับสำหรับผู้ใช้งานที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปวิดีโอของทางเราเป็นครั้งแรก การแยกไฟล์ WinRAR หรือ WinZip ผู้ใช้งานจำเป็นที่จะต้องติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือ WinZip ไว้ในเครื่องก่อนนะครับก็ถ้าทำการติดตั้งโปรแกรม WinRAR หรือว่า WinZip ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการแยกไฟล์มาได้เลย เมื่อทำการแยกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์ออกมา 3 โฟลเดอร์แบบนี้ ซึ่งจะเป็นโฟลเดอร์ Library ทั้งหมด ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy หรือ Cut โฟลเดอร์ทั้ง 3 นี้จะเป็น Copy หรือว่า Cut ก็ได้นะ และนำไปไว้ใน Document เข้ามาในโฟลเดอร์ Arduino และเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries เมื่อเข้ามาในโฟลเดอร์ Libraries แล้วให้ผู้ใช้งานทำการวางตัวโฟลเดอร์ทั้ง 3 นั้นลงไป โดยรวมนะฮะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมา เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความครั้งหนึ่งเมื่อทำการย้อนกลับเข้ามาในหน้าบทความแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงไปด้านล่างนะฮะจนไปถึงข้อที่ 5 ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัวสำหรับวิดีโอนี้โค้ดบทความนี้นะฮะเราจะใช้โค้ดตัวอย่างอยู่2ตัว โค้ดตัวอย่างตัวแรกนะฮะจะเป็นโค้ดในการหา IP address IP address ที่ได้มาจากตัวเราเตอร์อินเทอร์เน็ตที่ส่งผ่านสาย LAN มายังตัวโมดูล Shield IP address เราไม่สามารถกำหนดเองได้ และในบางครั้งใน IP address ก็จะมีการเปลี่ยนด้วย ดังนั้นแล้วทุกครั้งก่อนที่จะไปใช้งานในส่วนของโค้ดเว็บเซิร์ฟเวอร์ให้ทำการเช็ค IP address ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอเค ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE เมื่อนำโค้ดตัวอย่างมาวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE แล้วขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่อกับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Arduino Uno R3 นะครับที่เลือกเป็น Arduino Uno จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนและเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ดก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดเสร็จ ก็จะมีข้อความ Done uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับเมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น 9,600 นะครับ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรนะถ้าไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น จะขึ้น IP address ขึ้นมาให้แบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าถ้ามีจุดที่มีปัญหาเชื่อมต่อบอร์ดไม่แน่นเชื่อมต่อ shield ลงบอร์ดไม่แน่น หรือว่าสายแลนหลวม หรือว่าคอมพิวเตอร์จ่ายไฟจ่ายแรงดันไฟมาให้ตัวบอร์ด Arduino ไม่พออะไรแบบนี้ มันจะขึ้นเป็นข้อความตัวนี้นะครับ fail to config ตัวนี้เนาะให้จำไว้นะครับภาพแบบนี้ถ้าขึ้นตัวนี้มาให้ทำการเช็คอุปกรณ์อีกทีหนึ่งเนาะว่ามีตรงไหนที่ผิดพลาดหรือเปล่านะครับโอเค ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาอีกหนึ่งตัว โดยเข้าไปที่แถบเมนูไฟล์ด้านบนเลือกมาที่เมนู New หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปเอกสารที่ตรงนี้ได้เหมือนกัน เมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino IDE ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแล้ว จากนั้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการย้อนกลับเข้าไปในหน้าบทความครั้งหนึ่ง และทำการเลื่อนโค้ดตัวอย่างเลื่อนหน้าบทความเนี่ยลงไปถึงข้อที่ 16 นะถึงข้อที่ 16 มันจะมีโค้ดตัวอย่างแต่ว่าก่อนถึงตรงนั้นเราอยากให้ผู้ใช้งานดูตรงนี้ก่อน ในส่วนขั้นตอนการหา IP address จะเห็นได้ว่าในบทความนี้เป็น 49 แต่ว่าในขออภัยในหน้าจอ Serial Monitor ณ ปัจจุบันของเราเป็น 40 อุปกรณ์ที่เราใช้ทุกชิ้น ณ ขณะนี้ที่ถ่ายวิดีโอเป็นอุปกรณ์ตัวเดียวกันกับที่ใช้ทำบทความตัวนี้ แต่ว่าเลข IP ที่เขาให้มามันเปลี่ยนนะอย่างที่บอกไปนะครับว่าเลข IP มันสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นแล้ว ให้ใช้โค้ดเช็ค IP ทุกครั้งก่อนที่จะทำการสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ บางทีเว็บตัว IP address มันจะเปลี่ยนเนาะจากนั้นนะฮะจากนั้นนะครับก็ไปที่ข้อ 16 กัน ข้อที่ 16 มีอะไร ข้อที่ 16 ก็จะมีโค้ดตัวอย่างหนึ่งตัว ซึ่งจะเป็นโค้ดในการสร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวอย่างที่เราสร้างเอาไว้ให้นะฮะก็ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino IDE อันนี้ แล้วก็ทำการอัปโหลดเข้าลงบอร์ดได้เลย หน้าจอ Serial Monitor จะปิดหรือไม่ปิดก็ได้นะฮะไม่มีปัญหา ก็ถ้าใครจำเลข IP address คิดว่าจำไม่ได้ก็เปิดทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ไม่ต้องปิดไม่มีปัญหานะหรือไม่ก็เอาไปจดใส่โน้ตแพดใส่กระดาษอะไรไว้แล้วก็ปิดไปก็ได้ไม่มีปัญหาเหมือนกันแต่ใครอยากปิดโอเค เสร็จแล้วยังไงต่อเสร็จแล้วเราก็เอาเลข IP address ตัวนี้นะฮะไปใส่ไว้ในเบราว์เซอร์ที่เราต้องการ ในที่นี้จะเป็นเบราว์เซอร์โค้ดมาเปิดแท็บใหม่ขึ้นมาแล้วก็ใส่เลข IP ลงไป 192.168.1.40 แบบนี้แล้วกด enter ค้นหา ให้ค้นหาในช่องนี้นะฮะ ไม่ใช่ค้นหาในส่วนของ Google นะ เออไม่งั้นมันจะเป็นอีกแบบนึงเมื่อเข้ามาแล้วเป็นยังไง เมื่อเข้ามาแล้วจะเป็นหน้าเว็บเซิร์ฟเวอร์สำหรับการควบคุมหลอดไฟ LED กดไปที่ปุ่ม on หลอดไฟก็จะติด กดไปที่ปุ่ม off หลอดไฟก็จะดับแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะฮะเราจะทำการทดสอบโดยการใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะแต่ว่าการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือจะมีข้อจำกัดหนึ่งอย่างนะคือเราเตอร์เราที่จ่ายที่เชื่อมต่อกับตัวโมดูลเนี่ยชื่ออะไร สมมติว่าเราเตอร์ที่ส่งข้อมูลมาให้ทางสาย LAN เนี่ยชื่อว่า cybertice Wi-Fi ที่เราใช้ก็ต้องเป็น cybertice เหมือนกันนะเราเตอร์จ่ายสัญญาณชื่ออะไรโทรศัพท์มือถือก็ต้องเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi นั้นๆด้วย อันนี้คือข้อจำกัดนะเพราะเป็นเกี่ยวกับพวกวงแลนนะครับโอเคอันนี้จะเป็นโทรศัพท์ซัมซุงเนาะก็เข้าไปที่เบราว์เซอร์เข้าไปที่แอปอินเทอร์เน็ตแบบนี้ แล้วก็ทำการใส่ URL ใส่เลข IP address ลงไป ในที่นี้ของผมน่าจะมีบันทึกอยู่นะ 192มี 40 อยู่โอเคเขาก็จะเด้งเข้ามาในหน้าเว็บเซิร์ฟเวอร์ให้เหมือนกับในหน้าจอคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ในที่นี้เราก็สามารถใช้ปุ่มพวกนี้ในการควบคุมหลอดไฟ LED ได้ ถ้าปุ่มมันเล็กเราสามารถขยายหน้าจอได้ แต่ว่าถ้าเราขยายมาแล้วแล้วเรากดไปที่ปุ่มสักปุ่มเนี่ย เขาจะทำการ refresh หน้า แล้วก็มันจะกลับไปเป็นไอคอนเล็กเหมือนเดิมแบบนี้ ก็ต้องขยันหน่อย ถ้าใครขี้เกียจก็ไม่ต้องก็ได้ครับแต่อาจจะใช้ยากนิดนึง นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ